เฮีย skin พี่โหลดแล้ว <laughs> ดีใจอย่างเลยไอ้สัตว์สองไอ้เฮียที่ผ่านมาแม่งไม่ยอมโหลดสักที เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่เกม Minecraft ใน map Mega จามเสร็จยัง เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่เกม Minecraft ใน map Mega Maze Challenge นะครับผมเย้ในที่สุดนะครับพวกเราก็ได้มาไม่ใช่ไม่ได้พวกเราครับในที่สุดผมก็ได้ skin ของผมคืนมาแล้วนะท่านผู้ชมนะโอเควันนี้เรามาเริ่มกันแบบเบาๆนะวันนี้คือแบบว่าตอนนี้เราเพิ่งเปิดเครื่องเล่นเกมมาแล้วก็มาเล่น Minecraft กันเลยนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเบาๆที่เขาวงกตนะครับผม เป็นเขาวงกตที่ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะครับถึงได้ชื่อคำว่าเมกานี่ผมว่าก็น่าจะเป็นอะไรที่เล็กๆไม่ใหญ่มากเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับตามสไตล์ของพวกเราอยู่แล้วก็คือการแวะชมวิวรอบๆก่อนนะครับเหมือนคือแบบผมบอกเลยว่าสิ่งก่อสร้างนี้แบบผมคิดผมว่ามันสวยมากท่านผู้ชม ปกรณ์ถ้าสมมติเราเล่น Survival นี่เราเอาบ้านอย่างเงี้ยนะ <laughs> เอไออะนอนอย่างเดียวเลยเฮียไม่อยู่แล้วข้าวนี่ทุบได้ไหม
ผมว่า
ได้พี่
เฮียรั้วนี่เป็นร่องไอ้นี่ไม่ได้เอ้ย <laughs> มันทำน่าหงุดหงิดมากเลยนะบางทีเนี่ย อ่าโอเค เอาเชี่ยแล้วไอ้อุปกรณ์กูทำข้าวเขาพัง โอเคผมว่ามันทุบได้หมดเลยครับเอาเป็นว่าเราไม่สนแล้วกันนะท่านผู้ชมนะบันไดนี้จะนำพาเราไปสู่ด่านฟ้าเพราะฉะนั้นเราเดินเข้าไปดูดีกว่านะเราจะได้รู้เลยว่ามันคืออะไรจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบว่านั่งงงกันตรงนี้ประเด็นก็คือแม่งสูงมากเลยนะ <laughs> เฮ้ยมันคืออะไรอะจะบอกมันคือต้นไม้ใช่ไหมคือแบบ กูกูพอจะเดาได้อยู่แหละมันคือต้นไม้แต่กูกูไม่อยากเชื่อว่ามันจะไกลขนาดนี้ประกอบกูว่าเราโดนหลอกแล้วกูว่าเราโดนผีหลอกแล้วเอ้ยกูขึ้นมานานเอ้ยกูขึ้นมาไกลแล้วนะเอ้ยมัน อู้
มันสูงมากแล้วเปล่าพี่
อ่ะมึงก็ลองเดินมาดิ <laughs> มึงตามกูมามึงตามกูมาทันเมื่อไหร่เดี๋ยวมึงก็รู้ตอนนี้กูยังไม่ถึงเลย ถ้ามีพอเอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าเราไปถึงจุดยอดแล้ว ผมขออนุญาตโดดลงมาตายเลยนะไอ้เชี่ยคนทำนี่แม่งต้องทำแบบ โอ้ท่านผู้ชม หุ้ยประกรณ์ขึ้น หุ้ย อะไรอ่ะประกรณ์มันมันมีของให้ด้วยเว้ยน้องต้องมาดูน้องต้องมาดูเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
เมื่อกี้เกือบล่วง
เฮ้ยเดี๋ยวนะเออเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 คือเมนของเราเนี่ยเมนของเราเนี่ยมันอยู่ด้านล่างใช่ไหม
ได้ครับ
เชียแล้วเราขึ้นมาทำเหี้ยด้านบนวะสูงยังอ๋อพี่รู้แล้วมันคืออะไรประกรณ์
อะไรพี่
มันคือใบไม้ตอนนี้เรากำลังอยู่ไอ้นี่เรากำลังเรากำลังเหยียบอยู่บนกิ่งไม้เว้ยมันเป็นต้นไม้นะจริงๆเลยมี night vis มีไอ้นี่ไหม <laughs> ในในใน vision โอ้ท่านผู้ชมแม่งสูงมากเลยนะ เอ่อ เอาเป็นว่าไม่ต้องดูว่าเดินตามกิ่งไปก่อนก็ได้เดี๋ยวก็รู้เองอะ เชี่ยคนทำนี่แม่งตั้งใจมากเลยนะเนี่ย เหี้ยก็ว่าทำไมโดดไม่ขึ้นวะ <laughs> ทำไรโอ๊ยทำอะไรขอใช้วิธีรวบรวดลัดท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะเพราะว่าผมขอทำการเซ็นเซอร์ภาพที่รุนแรง อุ้ย เราจะได้ออกไปจนภัยไปสู่เขาวงกตแล้วเอ้ยเอ้ยมึงมาอ่านนี้ให้กูก่อนเนี่ยเนี่ยไม่ใช่มึงอ่านอันเนี้ยอ่านอ่านอันนี้หน่อย
โอ้ยพี่ในนี้ก็มีนะครับ
อุ้ยโทษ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  เอาล่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรากำลังจะมุ่งหน้าสู่ประตูของเขาวงกตแล้วไม่ประเด็นคือ
มันให้ม้ามาเราจะได้ เราจะได้ขี่ป่ะวะพี่
ได้ขี่อะไรล่ะเพราะตอนนี้พี่มีอาน
อ๋อไม่ได้นะอะไรพี่มีอานเหรอ
เออมันมีกล่องหนึ่งให้อานมาดูดิ
อันเดียวครับ
ใช่อันเดียว
ก็ไม่ต้องหรอพี่
โอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเลยแล้วกัน
อันครับ
เอางี้ก่อนเดี๋ยวเราวางแผนก่อนถ้าเราเดินมั่วๆเราหลงเนี่ยการเดินเขาวงกตเนี่ยเราจะต้องมีแผนในการเดินนะแต่ผมคิดว่าแผนคงไม่ช่วยอะไรพวกเรา <laughs> เอาเป็นว่าเราเดินมั่วๆกันเลยแล้วกันนะผม
หรือจะเอาแผนไหมล่ะครับถ้าจะเอาแผนก็ตามหลักเขาวงกตถ้าเดินก็ให้เดินแล้วเอามือประคำอ่ากำแพงไม่ซ้ายก็ขวา
ผมคิด นั่นก็เป็นความคิดที่ดีแต่ตอนนี้คือเราต้องตัวติดกันก่อนนะเดี๋ยวกันเอาเดี๋ยวโอเคเรากลับมาทางหลักโอเคเรา
ก็คือตรงเนี้ยพี่
ขวากันแล้วกันไปเราเลาะขวากันไป
แต่มันจะอาจจะนานกว่าเดินมั่วๆนั้น
เรา ฟันธงอะไรไม่ได้หรอกเขาวงกตยังไงก็คือเขาวงกต รอด้วย เดี๋ยวหลง
อ่านครับเดินกลับพี่
เราอาจจะดวงดีแบบว่าเจอเลยก็ได้นะท่านผู้ชมนะผมคิดว่าเราคงไม่แย่อะไรขนาดนั้นความรู้สึกผมบอกทางออก
สมุดนั้นมันคือ tutorial นี่หว่าชิบหายแล้วพี่เราไม่ได้อ่าน
งั้นกลับไปเอาไป
มันบอกว่าผมอ๋อครับ
เอ๊ะท่านผู้ชมยังจำได้อยู่นะนึกว่าจะหลงซะแล้วเอ๊ะ เออเมื่อก่อนมึงไปเอาหนังสือเลยระหว่างที่เอาหนังสือพี่ขอไป ที่ใดสักที่หนึ่งแป๊บหนึ่งนะ เกเรแมปนะ โอ้ยเชี่ย
อ่าพี่ครับเราต้องกลับเราต้องกลับพี่เราต้องกลับเราต้องผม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 เองผมเองผมผมมันมันต้องขึ้นไปเอาโกบนต้นไม้ผมไปหยิบมาให้
โอเคโอเคได้เอาเอาเป็นว่าเราดูคร่าวๆนะท่านผู้ชมนะอย่าถือสานะเอาเพื่อความบันเทิงนะถ้าผมตกก็ฝากบอกลูกเมียผมด้วยว่าผมจะไม่ได้กลับมา อุ้ยเอ้ย อะไรวะ เฮ้ยเอ้ย โอ้ยเราเดินลงไปไม่ได้ท่านผู้ชมเมื่อก่อนมันมีทางออกทั้งสี่ทิศเลยนะเว้ย มา โทษนะน้อง น้องมาส่งพี่ได้แค่นี้แหละกลับบ้านไปกลับไป กลับไป ลิชชี่ อย่ามาหลงในนี้อย่ามาตายโดดเดี่ยวแบบเราไม่ดีนะลิชชี่กลับไปเถอะกลับไปลิชชี่ ไม่ต้องอย่าหันมา มึงตีม้ากูทำไม
จะได้กลับไปไงพี่
โอ้ยกำลังจะดึงดราม่าเลยมึงตีม้ากูเว้ยเนี่ยไปท่านผู้ชมครับออกเดินทางกันฮะเดี๋ยวมันจะค่ำซะก่อนเชี่ยกูเริ่มกลัวแล้วนะเนี่ยอุ้ยตรงนี้เป็นทางกว้างๆทางกว้างๆที่ไม่มีอะไรเลยก่อนถ้ามึงไวกว่านี้กูน่าจะหลงกับมึงแล้วท่านผู้ชมชี้กูว่ามันน่าจะวนทางเดิมเอาไม่ใช่อุ้ยอะไรวะเนี่ยตอนนี้คือผมไม่สามารถกลับไปทางเดิมได้แล้วนะกูรู้แล้วมาก่อนกูว่าท็อตเขาให้มาไม่ได้ให้มาแปะความสว่างหรอกเขาให้แปะมาจำทางอย่างเงี้ย
ให้มาแปะทาง
เออเราคงจะต้องใช้เวลาสักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงในการสำรวจ เขาวงกตนี้ให้ให้สิ้นนะท่านผู้ชมนะทำไมยิ่งเดินยิ่งลึกอ่ะไอเติร์กไม่ถูกใจสิ่งนี้อยู่แล้วงงแปะไว้สักดวงแล้วกันท่านผู้ชม เราจะได้รู้ว่าแบบเออมาที่นี่แล้วนะจะได้จะได้จะผมจะได้เลือกเดินถอย โอเคนี่ตันอย่างน้อยพาม้ามาตัวหนึ่งก็ยังดีเนาะ รู้งี้น่าจะพาม้ามาด้วยโอ้ my god มัน น่ากลัวจังวะ อ๋อนี่พยายามทำลูกศรไง
One eternity later.
เฮ้ย เชี่ยห้า อะไรคือห้า อะไรคือห้าบอกกูทีว้าว โอ้มีจุด save ครับท่านผู้ชมเนาะโอเคผมพอจะ get แล้วก็คือว่ามันคงต้องอ่ายาวๆเลยนะมันคงต้องมันคงต้องเดินตรงนะตาม concept ที่เราวางไว้ตอนนี้คือห้านะท่านผู้ชมแสดงว่าสถานที่แห่งนี้คือ sector ห้านะผมคิดว่าเป็น sector ของ ซากุระแอนน้องบีสเออต้องขออภัยนะผมไม่ได้อ่านกฎของ map นี้นะถ้าเขาไม่ทุบข้าวของก็ ขออภัยจริงๆครับผมผิดเองนะครับเราจะรอให้มืดก่อนไหมก่อนที่เราจะออกไปกันพี่อยากจะตีผึ้งสักตัวหนึ่งว่ะ
อะไรพี่ เอาดิพี่เอ้ยนี่มีกล่องจริงด้วย
ทางโน้นได้เห็นเห็นเห็น ไหนอุ้ยแอบ
ห่วย
มีไหม
มีทองอันนึงครับ
เออเก็บไว้เก็บไว้พี่ว่าต้องใช้ว่ะมันคงมี
ไม่มันต้องใช้พี่มันบอกว่าอ่าเราสามเราจะเราต้องเก็บทองให้ครบจนสามารถ craft เป็นอ่า gold block ได้แล้วจะใช้ gold block เป็นเหมือนกุญแจเพื่อจะเปิดประตูออกจาก maze นี้
รอ โอเคท่านผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อที่เอาทางไหนอะทางไหนดีทางตรงนี้ไหม เนี่ยทางนี้เลย
น้ำมอแล้วพี่
เชี่ยไอ้เชี่ยอย่างเงี้ยโอ้ย โอ้โอ้ my god
เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะตีมันพี่
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูตีให้ไงก็มึงชิงตีก่อนเนี่ยพร้อมยังไงเดี๋ยวก่อนขอดูเส้นทางก่อนท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางทางนี้เลยนะ
ตีผึ้งแล้วก็วิ่งไปเลยพี่
ลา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 
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ลาลาโอ้ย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 เร็ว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 ประกรณ์เร็ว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  ไอ้ประกรณ์กูหิวว่ะน้องทำไมพี่หิววะ
ตายดีกว่า
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอ่ะ เอ่อประกรณ์กูกลับมาที่เดิม
ครับผมตามหลังพี่ครับ
ไอ้เหี้ยตามมาตาไทยเลยสัตว์โอ้โหบ้านเลยประกรณ์ตรงนี้ผ่าทางไปเร็วโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวแวะกินข้าวแป๊บนึงผมว่าผึ้งคงไม่ตามมา คงคงไม่ตามมานะคิดว่าเรารอดตาย ผมนึกว่าผมจะตายซะแล้วผมคิดว่าถ้าเราเจอดินแดนดินแดนหนึ่งแล้วเนี่ย เอ่อระยะมันเนี่ยก็น่าจะเท่ากับดินแดนเดิมนะเพราะฉะนั้นเราคงต้องเปลี่ยน step การเดินก็คือเดินรอบๆแทนแทนที่จะเดินตรงนะโอ้ กลับกลับกูว่าทางนี้ไม่น่ามันไม่น่าได้ไปต่อ ต้อง ต้องทางขวาทางขวาก็ตัน เอาไงดีอะ มีอีกทางหนึ่งนะ เนี่ยทางเนี้ยทางกูมา
นี่มันทางกลับนะพี่
นี่ใช่เหรอทางนี้ทางกลับเหรอ
ใช่ครับ
ตันโอ้ตัน
One eternity later.
กูเริ่มจะสติแตกแล้วเลยมันกว้างใหญ่ <laughs> กูไม่กล้าเดินละมึง พอเถอะ <laughs> ไม่ไหวละเฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย โอ้โห
โอ้
ในความโอ้ my goodness ในความสิ้นหวังก็ยังมีความหวังอยู่ท่านผู้ชมครับ
แทบตาย เหี้ยโอ้เราต้องป่ากูขึ้นไปข้างบนเพื่อเอาทองพี่
อะไรเนี่ย โอ้น้องหนึบหนับแปลท่านผู้ชมไม่ต้องพูดเยอะ
โอ้
let's go
เรามาเรียนเราไปเรียน Infinite Parkour มาแล้วพี่
ไอ้เหี้ย Infinite Parkour นี้ ไม่ Infinite Parkour นี่เรายังเรียนไม่จบหลักสูตรนะ
ปุ่มไม่ไหวเร็ว ต้องใช้วิชาละวิชาตันยูดัก
<laughs> มาอีกแล้วเหรอ ฮึบ โอ้เกือบ โอเค ไม่นะไปเลยท่านอาจารย์ข้าอยากเห็นท่านโชว์ เดี๋ยวตกเหมือนเดิม ดิบ
รอบนี้ก็ต้องพัฒนาโอ้
เรียบร้อยเรียบร้อยต้องใช้ฝีมือมากในการ ที่จะเอาชีวิตรอด เฮ้ยมันลื่นโอ้โหมันลื่นโอ้ลื่นว่ะ
ผม drop ผม drop ไอ้นี่ไว้ช่วยเพิ่มพลังไว้แต่ละบล็อกนะพี่
อุ้ยแสงสว่างนำทางข้าอีกแล้ว ว้าว ว้าว โอ้ ไม่นะท่าน
อ๋อแสงสว่างหมด
<laughs> บ้านท่านอาจารย์นี่ไม่ค่อยได้ใช้ไฟ
แสงสว่างพี่สบายสบาย
เออโอ้โหพอมีแสงสว่างแล้วไปฉลุยแล้วไปท่าน ท่านต้องเป็นแสงสว่างนำทางตัวเองละ <laughs> เอาละ <laughs> ท่านอาจารย์ข้าไม่มั่นใจ ในการโดด ฮึบโอเคโอเค โอเค
แสงสว่างของไหลใส่มันจะนำทางเจได้ทุกทุกคน
<laughs> เอาละท่านผู้ชมครั้บ
โอ ย
อุ้ยอุ้ยประกรณ์ อุ้ยไอ้เหี้ยมึงฝั่งใครฝั่งมันดิสัตว์ เอาหมดเลยเหี้ยโอ้ท่านผู้ชมครับเรียบร้อยฮะเราขึ้นมาด้านบนแล้ว โอเค save save ด้านบน แล้วก็โดดด้านล่างเอ้าเออลืมมองเนี่ยถ้าท่านอาจารย์ไม่มองนี่ก็ไม่รู้
โอ้ขึ้นมาบนว้าพี่ดูแมพพี่ดูแมพ
<laughs> ท่านอาจารย์ ข้าจะตามท่านไป ลาก่อนท่าน เจ้าชายน็อกทิสผู้นำทางเราสู่ความเวิงว้างตอนนี้เดินมาแล้วหนึ่งชั่วโมง
เออ
ในที่สุด กูก็เจอสักทีเรียบร้อยโอ้ว้าว
เหมือนพึ่งเลยเราย้อนกลับมาเดิม
โอเค เออทำไมเหมือนวะเฮ้ยมันมีตัวโอ๊ย อุ้ย ดูนี่ดูนี่ดูนี่ใครมาขังเขาไว้อะอาจจะมีกล่องแอบอยู่ในคอกวัวหรือเปล่า
อ๋อฝากบัว
<laughs> ไม่มีความปาดีให้ตัวตรงนี้ไม่มีกล่องอ่าเจอแล้วเจอแล้ว
มีอะไรบ้างครับ
มีธนูมีดาบมีเข็มทิศ
หอนาฬิกามั้งครับ
อ๋ออ้าวต้องใช้ดาบฆ่าวัวนะผู้ชม โอเคอู้ เราจะปล่อยให้วัวตัวนี้เป็นวัวตัวสุดท้ายที่อยู่ใน map นี้แล้วกันท่านผู้ชม Sunday เอาไปบัมทมบดีดัมดีซ้ายมือ แน่นอน ถอยถอย
จบ เทคนิว
เออโอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมเริ่มรู้ trick แล้วก็คือโอ้นี่ไงใช่เลยนี่ท่านผู้ชมครับ trick ก็คือว่ามันอยู่ในระดับเดียวกันหมดเลยนะเพียงแค่เราต้องเดินวนกันให้ได้ไม่เคยเห็นคนถือดาบอะ <laughs> มานี่มาให้หมด จะแดกมึงโอ้แม่แอบอยู่นี่ฮะ โอเคทอง sector สามเขาคงตั้งใจให้เราแบบว่า ไปเจอไปเจอเข็มทิศก่อนหลังจากนั้นก็เดินทางมาเจอ map เพื่อให้เราทำงานง่ายขึ้นแต่ว่าเรากลับไปเจอไอ้ sector สุดท้ายก่อนนะครับ มันก็เลยเป็นประเด็น ว่าทำไมมันยากจังอะไรประมาณนี้นะ
เสียเวลาชิบหายเลย
ชีวิตเรามันน่าเศร้า
โอ้อันเดิมพี่
ใช่อะ map เดิมปะ
ใช่ครับเอาเรามาเอาข้าวเอาอะไร
เดี๋ยวดูต้องดูเลขกันกูว่ามันซ้ำเพราะเราหาไม่เจอแล้ว เลขอยู่ไหนฮะ
ห้องนี้ครับอันล่าสุดเราเป็นเลขอะไรครับพี่
อุ้ยแปดเดี๋ยวนะ
ใช่ระวังครับเนี่ยอันใหม่
หนึ่งหกห้าเก้าสามเอออันใหม่เปลี่ยน
ต้องเรียกใช้ท่านอาจารย์อีกแล้ว
<laughs> อุ้ยมาก่อน
อะไรพี่
เชี่ย skin มึงน่ารักมากดูดูดิ เรียบร้อย <laughs> สัตว์เลย
ถึงสว่างไปไม่ถึง
อุ้ยโอ้โหยังยังอยู่ยังอยู่ไอ้เหี้ยโดดกลับมาได้ โอ้ย เรียบร้อยมาแล้วท่านเฮ้ยน่ารักว่ะ ไป <laughs> เรียบร้อยถึงแล้ว โอ้พระเจ้าจอร์จ ไม่เล่นแม่งนะไอ้ ไข่ลูกเคยในที่สุดเราก็เจอท่านผู้ชมดินแดนฟุ้งฟิ้งที่สุดในเกมนี้ ไม่มีเหี้ยอะไรเหมือนเดิม ทำไมถึงไม่ใส่ไว้ในกล่องดีแบบดีๆกับเขาวะทำไมต้องเอาไปแอบในต้นไม้ไม่มึงโรคจิตหนึ่งแอบซุกตังเมียเหรอคนสร้างเกมเฮ้ยเจอแล้วท่านผู้ชม ว้าว Invisible กูอยากรู้จังเลยว่ามันใช้ทำกับอะไรวะ Invisible โอ้โห Invisible แปดนาทีแล้วทำไมมึงยังเห็นรองเท้าอ่ะ
ตาพี่ผมมีตาทิพย์
ตาทิพย์เหี้ยกูใส่กางเกงอยู่ไอ้สัส
อยากให้หนูเห็นพี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มันเห็นได้ไงอะมึงเห็นกูได้ไง
ผมบอกแล้วผมมีตาทิพย์
ไอ้เหี้ยมึงบ้าแล้วทำเป็นเล่นไปมึงเห็นกูได้ไงไอ้สัตว์ฟองกูขึ้นใช่ไหม
ผมเป็นเพื่อนร่วมญาติของคุณเวล
ไอ้สัตว์มัน มันรู้ไอ้เหี้ยเฮ้ยน่ากลัวจังวะมึงมันน่ากลัวมาก่อน
แฟนฟิชเชอร์เพื่อน
ไอ้เหี้ยมันมันวิ่งไล่จับกันในเขาวงกตไอ้สัตว์ลุ้นเลย ลุ้นเลย ประกอบมึงตามกูอยู่ปะเนี่ย
ผมหาพี่ไม่เจอแล้ว
จริงปะ สัตว์ประกอบไอ้สัตว์
จบแล้วพี่อาคุ้ม
ไอ้สัตว์เอ้ยมึงมึงไม่ได้มึงมึงต้อง
โอ้ จะตายตาย
ไปไหนมึงไปไหนมึงก็ดี
เอาไม่ได้ save ไว้
โอเคท่านผู้ชมเอ่อทอง sector สองก็เป็นหอคอยเหมือนกันนะครับก็ ก็ก็รู้นะว่า parkour มันก็น่ารำคาญแค่ไหนเพราะฉะนั้นผมก็ ขออนุญาตข้ามนะ <laughs> เอาละฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาถึงที่สุดท้ายของเราแล้วประเด็นก็คือว่าคือเราไปโดยแบบไม่ได้เรียงอะเนาะมันก็เลยยากมันก็เลยแบบว่ายุ่งยากนิดหนึ่งนะแต่สุดท้ายแล้วเราก็เจอจนได้นะท่านผู้ชมอุ้ยอันนี้มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนไอ้นี่ปะเนี่ย
โอ้เหมือนเดิมอ๋อมันแปลกๆนะ
พี่คิดพี่คิดว่ามัน มันเปลี่ยนฝั่ง เอาละท่านผู้ชมครับเราก็ขึ้นมาอีกแล้วโอ้ทำไมต้องเป็นขนแกะวะ
พี่แก้มมันจะอยากให้เราเล่น
เอ้าทำไมต้องเป็นที่ตัดขนแกะแปลท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะ
ครับบล็อกเลยพี่
มันไม่มีกล่องค้าไปเลย
อ๋อว่ากล่องคราฟก็เนี่ยทุบไม้พี่ก็ก็เอาไม้นี่พี่เอาไว้ฆ่าแกะเอาอาหารนะครับ
แปลท่านผู้ชม <laughs> เรียบร้อย
บอกว่าคราฟบล็อกแล้วบล็อกมันจะเป็นกุญแจพาไปทำพานำพาคนทางออกเอ่อถ้าเกิดว่าเรารวบรวมได้แล้วอ๋อไม่ใช่ครับ อ่าทองแต่ละก้อนที่จะเก็บมานั้นเราต้องเอามารวมเป็น gold block ซึ่ง
อือฮึ
จะมีฟังก์ชันเหมือนกับกุญแจ ที่จะเอาไว้ไขประตูสู่ทางออกจากเขาวงกตนี้
อือฮึ แล้วต้องทำไงต้องไปไหน
มันบอกแค่นี้ครับและสิ่งสุดท้าย ผู้เดินทางทุกคนจะต้องรู้ว่าทางออกนั้นมันอยู่อยู่ข้างหลัง area แรกที่เราเกิด
โอเคท่านผู้ชมครับตามที่หนังสือที่ประกอบอ่านบอกนะก็คือว่าเขาบอกว่าทางออกมาอยู่หลัง area หนึ่งนะ
First area ครับ area หนึ่ง area แรกสักอย่างนี่แหละพี่มีมันแปลสองอย่าง
มันอันนี้เลขหนึ่งอยู่ตรงนี้แสดงว่า
โอ
ทางออกอ้ยู่นี่เหรอ อันนี้แล้วกันท่านผู้ชมครับสำหรับคลิป Minecraft นี้ก็ต้องขอจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็ Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับช่างแม่งละ วางแม่งตรงนี้เลยกัน